สื่อการเรียนการสอนเด็กประถมวิชาภาษาไทย หัวข้อการนำเสนอ 6 หัวข้อ หัวข้อที่ 1 เรื่องพยัญชนะกอเอ๋ยกอไก่ ขอไข่อยู่ในเล้า คอขวดของเรา คอควายเข้านา คอคนขึงขัง คอระฆังข้างฝา งองูใจกล้า จอจานใช้ดี ชอชิงตีดัง ชอช้างวิ่งหนี สอสู้ล่ามที ชอเชอคู่กัน ยอหญิงโสภา ดอชดาสมพันธ์ ตอประตักขุนหัน ทอฐานเข้ามารอง ทอนางมนโทหน้าขาว ทอผู้เฒ่าเดินย่อง นอเน้นไม่มอง ดอเด็กต้องนิมนต์ ตอเต้าหลังตุ้ง ถอถุงแบกขน ทอทหารอดทน ทอทงคนนิยม นอหนูขวักไขว่ บอใบไม้ทับถม ปอปลาตากลม ผอพึ่งทำรัง ฝอฝาทนทาน พอพานวางตั้ง ฟอฟันสะอาดจัง อสำเภากลางใบ มอม้าคึกคัก ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ รอเรือพายไป ลอลิงไต่ราว วอแหวนลงยา สอศาลาเงียบเหงา สอฤาษีหนวดยาว สอเสือดาวคะนอง หอหีบใส่ผ้า รอจุฬาท่าพยอง ออ่างเนืองนอง ฮอนกฮูกตาโต หัวข้อที่2สระและวรรณยุกต์ สระอา สระอา สระอี สระอี สระอึ สระอือ สระอุ สระอู สระเอ สระเอ สระแอ สระแอ สระโอ สระโอ สระอ สระอ สระเออ สระเออ สระเอีย สระเอีย สระเอือ สระเอือ สระอัว สระอัว สระอำ สระไอ สระไอ สระเอา รือ รือ ลึ ลือ วรรณยุกต์ ไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี ไม้จัตวา หัวข้อที่ 3 มาตราตัวสะกด แม่กบ แม่กด แม่กล แม่กง แม่เกย แม่เกิน แม่กลม แม่กบ หัวข้อที่ 4 แบบฝึกอ่าน กออากะ จออาจะ มออามา ฝออาฝา ตออีตี ดออีดี งออูงู หออูหู ตอเอติ ลอเอเล ทอเอเท ปอเอเป ลอแอะและ วอแอะแวะ หอแอะแห บอแอะแบ กอโอโก ตอโอโต จออจอ คออคะ รออรอ พออพอ ทอเออเธอ จอเออเจอ สอเอือเสือ รอเอือเรือ วออัววัว หออัวหัว จออำจำ ขออำขำ บอไอใบ สอไอใส ฝอไอไฝ วอไอไว กอเอาเกา ดอเอาเงา หัวข้อที่ 5 คำราชาศัพท์ หัวข้อที่ 6 เลขไทย เลข 1 เลข 2 เลข 3 เลข 4 เลข 5 เลข 6 เลข 7 เลข 8 เลข 9